Get Ahead Podcast เพราะโลกไม่เคยหยุดหมุน เราเลยหยุดพัฒนาไม่ได้ Get Ahead จะพาคุณไปสู่โลกกว้าง ด้วยวิธีคิดง่ายๆ สนุกไปกับเรา คุณจะก้าวไปข้างหน้ามากกว่าคนอื่น
สวัสดีครับ พบกับ GET AHEAD Podcast นะครับ แล้วก็นี่เป็น EP 0 ที่จะมาเล่าให้ฟังว่า Get Ahead Podcast เนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร มีประโยชน์ยังไงเกี่ยวกับท่าน แล้วก็วิทยากรทั้ง 3 คนที่จะมาผลัดเปลี่ยนเวียนคุยกันเนี่ย มีประวัติความเป็นมา มีทักษะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ Get Ahead Podcast เนี่ยในมุมมองของคุณปอยเป็นยังไงครับ
ครับผมในมุมมองของปอยนะครับ Get Ahead Podcast เนี่ย เนื่องจากพวกเรา 3 คนอยู่ในวงการเกี่ยวกับทางด้านการเงินอยู่แล้วเนาะเรามีการเจอลูกค้า
อืม อืม
เราก็จะเอาปัญหาที่ลูกค้าของเราพบเจอเนี่ยครับมาย่อยแล้วก็มาทำให้มันเป็นประสบการณ์จริงนำไปใช้งานได้จริงกับทุกๆคนครับผม
ครับแปลว่าคนฟังนี่ต้องเป็นคนขายของเหรอ
ไม่จำเป็นนะครับใช
ไม่จำเป็นคือแบบว่าเป็นความรู้ทักษะที่เกี่ยวกับการบริหารเงิน
่
การจัดการปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับ financial ต่างๆ ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้
ยกตัวอย่างง่ายๆนะคุณพงษ์อย่างคนที่เป็นฟรีแลนซ์กับคนที่ทำงานเป็นข้าราชการ
อ่า อ่า อ่า
วิธีในการบริหารทางด้านการเงินนะครับแตกต่างกันยังไง
ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าไม่เคยฟังที่ไหนว่าเฉพาะเจาะจงอย่างนี้มาก่อน
ถูกต้อง
ก็อาจจะมาหาได้จาก Get Ahead Podcast ส่วนคุณหมูคิดว่าเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการมองโลกเนาะสิ่งต่างๆรอบตัว
อ่า
ในเลนส์ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงิน
อืม
นะครับรอบตัวเลย
คนที่ต้องทำการงานการเงินเท่านั้นเหรอครับ
อ๋อหมายถึงว่าเราเล่าสิ่งต่างๆเนี่ยในเลนส์ของเราไงว่าเราเห็นมุมมองอย่างนี้ถ้าคิดในมุมมองของคนที่ทำงานการเงินเราเห็นมุมอะไรใช่ไหมฮะ
อ่า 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 ครับผม
มีข่าวแบบนี้
ก็เหมือนกับว่าเรามีความเชี่ยวชาญประมาณนึง
เรา เรามองในเลนส์ของเรา
ก็จะมาย่อยข่าวต่างๆให้ฟัง
ใช่ เรามองในเลนส์ของเราเรามองไงหรือเราอ่านเรื่องราวนี้มาเราไปดู ละครเรื่องนี้มามันมีอะไรที่สอดคล้องไปกับมุมมองเราบ้างเราก็เอามาเล่าเอามาขยายให้ฟัง
อืม คือถ้าในอุตสาหกรรมการเงินตอนนี้คนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเครียดจังเลยเนาะ
ครับ ครับ
อ่า
มีเนื้อหาเยอะจังมีการเปลี่ยนแปลงผันผวนมากมายจริงเลย
ครับ
คือ
แล้วของเรานี่จะแตกต่างไหม
แตกต่างแน่นอนคือ ทุกวันนี้เวลาเราไป search YouTube เนอะเราอยากจะรู้ว่าซื้อหุ้นตัวไหนโอ๊ตมันมีหลักการเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
บางทีคน ที่เราจะดูอะครับสมัยนี้เราเลือกดูได้เราไม่รู้เนาะว่าเราจะเอาซอสไหนมาใช้
อืม
เรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งจะบริหารยังไงดีซึ่งปอยมองว่า
อืม
แต่ละคนน่ะมีความต้องการไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะ เล่าให้ฟังดีกว่าถือว่าเราสามคนมาเล่าให้ฟังว่าควรจะทำยังไง
อืม ผมคิดว่าคนที่ฟัง Get Ahead Podcast เนี่ยก็จริงๆแล้วเหมาะกับทุกคนแหละ ที่ต้องการที่จะ
อืม
อัพความรู้ใหม่ๆตัวเองเข้าไปในตัวนะครับ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเงินเงินทองทองเนี่ยแหละ ว่าปัญหาใดๆที่เคยเจออยู่ในปัจจุบันเนี่ยลองฟังไปเรื่อยๆ เราจะค่อยๆนำเสนอในประเด็นต่างๆ เช่น การบริหารเงิน การลงทุน การซื้อประกันเท่าไหร่ถึงจะดี ซื้อแบบไหนถึงจะเหมาะ
ครับ
แบบไหนถึงจะเหมาะกับคุณ การที่จะ จัดการปัญหาการเงิน จัดการหนี้ ผ่อนบ้าน ผ่อนรถอย่างเงี้ย มันจะเป็นลักษณะยังไงถึงจะดีที่สุดสำหรับคุณก็ลองฟังไปเรื่อยๆนะครับ คนที่ฟังของ Get Ahead Podcast เนี่ยแล้วเขาจะได้อะไรครับ คุณบูครับ
เขาจะได้อะไร ก็เรียกว่ารวยไม่เสียหายแล้วกัน
รู้ไว้ไม่เสียหาย
รวยไม่เสียหายนะครับ
<laughs> โอเค โอเคเหมือนกับกลับไปเที่ยวต่างจังหวัดมาซื้อของฝากหน่อยนึงอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ
เป็นเรื่อง ประมาณนั้นเลย feeling ประมาณนั้นแต่ว่าถ้ารู้แล้วก็จะ
ครับผม
เหนือกว่าคนอื่นใช่ไหมเอา
อ่า
ครับผม
ไปอวดชาวบ้านได้
ล้ำหน้าล้ำหน้ากว่าคนอื่นเนาะ
ที นี้
ล้ำหน้าล้ำหน้า
เออ
ท่านผู้ฟังคงสงสัยแล้วว่าปอยบูพงเนี่ยคือใครบ้าง
ครับ
ทำไม
ครับ
นะครับ
ต้องมาฟังพวกเรา
ต้อง ฟังพวกเรานะครับก็จะมีสั้นๆนิดนึงแล้วกันแนะนำตัวคุณปอยครับ
นะ ครับผม ผมปอยนะครับอนุชิตอาทรชัยกุลครับอดีตเคยเป็น Headhunter มาก่อนนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักนะว่า Headhunter คืออะไรก็เป็นนักล่าหัวเนี่ยแหละครับเอาคนจากบริษัทอื่นไปให้กับอีกบริษัทหนึ่งเพราะฉะนั้นปอยก็จะมีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับวงการสายอาชีพต่างๆที่จะนำมาเล่าให้ฟังแล้วก็ปัจจุบันผันตัวนะครับมาเป็นนักวางแผนการเงินแล้วก็ทำเพจอยู่ชื่อว่า
ครับผม
EasyFin การเงินต้องวางแผนนะครับ
สะกดครับ
EZFIN ครับผม
โอเคคุณบูครับ
ครับของผมส่วนตัวก็จบมาจากทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับแล้วก็มาจุดเริ่มต้นก็มาในเริ่มธุรกิจประกันนะครับ
ครับผม จบที่ไหนครับฮาร์วาร์ดเหรอฮะ
ที่เศรษฐศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์ที่จุฬา
โอเคโอเคโอเค
อ่า
นะครับ
ครับ
แหมมา
Ivy League เลยนะ
ซะสูงเลยนะฮะ
โอเค
โอเคก็มาเริ่มต้นจากธุรกิจประกันแล้วก็ต่อไปทางฝั่งเรื่องการลงทุนนะครับกองทุนรวมต่างๆเนาะปัจจุบันก็เป็นนักแผนการเงิน
อืม อ่า ครับผม
ของสมาคมนักแผนการเงินไทยนะครับ
เรียกได้ว่าลูกค้าโทรเข้าไม่ขาดสายเลยคุณบู
โอ้ใช่ครับเรียกว่า
โทรศัพท์นี้ต้องแทบจะปิดทิ้งไว้เลยเพราะว่าโทร
ทวงตังค์เรียกว่าทวงตังค์
ตังโอเคครับส่วนผมพงษ์ธรนะครับก็จริงๆจบสถาปัตย์จุฬานะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นคนชอบอะไรตื่นเต้นก็เลยผันตัวเองมาอยู่ในวงการการเงินนะครับปัจจุบันก็เป็น
นะครับ
Fund Manager นะครับแล้วก็เป็นตลอดมาช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมานะครับก็จะมาแชร์ในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับ Investment นะครับวิธีการลงทุนแบบง่ายๆสำหรับคนที่ไม่อยากจะเริ่มแบบยากๆนะครับลองฟังดูก็จะพยายามสะท้อนในมุมต่างๆของการลงทุนทั้งการดูซีรีส์มา
ครับ อ
อ่า
การติดตามข่าวมา
่า
ครับ
การวิเคราะห์ข่าวในต่างๆที่เกี่ยวกับการยุ่งเงินเงินทองทองก็จะมาแค่ให้ดูว่าอ๋อทำไมถึงเป็นแบบนี้ท่านก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับสุดท้ายมีอะไรฝากไหมครับสำหรับคนที่จะฟังต่อๆไปใน EP ถัดๆไปครับคุณปอยก่อนเลย
ก็ ถ้าอยากจะล้ำหน้ากว่าคนอื่นนะครับอยากรู้ว่าจะล้ำหน้ากว่ายังไงต้องมาลองฟังกันครับผม
โอ้โหครับปิดได้ดีมากครับคุณบูครับ
ก็ถ้าอยากได้อะไรที่เอาไว้ ไปเล่าต่อให้คนอื่นฟังได้อะไรอย่างนี้นะครับก็มาฟัง
ครับ
แล้วก็สำหรับผมนะครับถ้าท่านอยากจะ
อืม
พัฒนาตัวเองขึ้นไปในวันพรุ่งนี้เป็น better self ของวันนี้นะครับก็สามารถที่จะติดตามไปเรื่อยๆรับรองว่าเรื่องราวที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยคัดกรองมาแล้วอย่างดีนะครับเป็นประโยชน์แน่นอนขอบคุณมากนะครับทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ